หมู่บ้านน้องแมวกวนซุปของเรา ที่ได้อัปเกรดบอลลูนบอลลูนมาบอลลูนมาบอลลูนมาสุขสันต์วัน Halloween เอาใหม่สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาในเกม Cat and Soup นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาด้วย กิจกรรมในเกมนี้นะคะ นี่และนี่ก็คือ หมู่บ้าน น้องแมวกวนซุปของเรา ที่ได้อัปเกรดมาเยอะแล้ว และนี่นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังมีนี่ บอลลูนบอลลูนมาบอลลูนมาบอลลูนมา ขยับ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 โอ้ยค่ะหนูนะหนูวิ่งไปแล้ว และนี่นะคะคือโฉมหน้าอันใหม่นะและตอนนี้นะคะ ทุกคนมีอีเวนต์ Halloween อยู่ เอ้ย อัปเดตนี้ก็ดีกว่า คือมันเปลี่ยนภาษาไทยได้นะทุกคนอยู่ที่การตั้งค่าแล้วก็ภาษาไทย ดีมากๆเลยที่มีเกมภาษาไทย จะได้เข้าใจแล้วก็เล่นง่ายกันเนาะ ก็ตรงนี้นะคะ ซื้อมานี่คือตั๋ว สล็อตขายตั๋ว อะไรนะ ซื้อตั๋วเหรอ โอเคเลย <laughs> กว่าจะได้ตั๋วนะคะ ถ้าทางจะอีกนาน นี่นะคะ ตั๋วจะมีได้แค่วันละหนึ่งวันละหนึ่งใบนะคะ ก็คือการเก็บถุงของจินนี่นะคะ ตัวนี้ อ่ารางวัลจากจาแฟรีนะคะ เอ่อหนึ่งตัวก็คือ ทุกๆเช้าก็จะไม่มีโฆษณาเนาะได้รับรางวัลโดยไม่มีโฆษณา และนี่นะคะ วันนี้ก็คือมีอีเวนต์ใหม่นะคะ ของวัน Halloween เลย นี่นะคะสุขสันต์วัน Halloween นะคะ จัดอีเวนต์อยู่ห้าวันนะคะ เป็น ทอฟฟี่ นะคะ ลูกกวาด Halloween นะคะ เราจะทำอาหารพวกนี้มาใช่ไหมนี่ทำอาหารไปมันก็จะสุ่มได้ลูกกวาด Halloween นะคะ ก็ เก็บเอาไว้นะคะ อ๋อ นี่ถ้าฟ้ามันผ่า เออ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ถ้าฟ้ามันผ่าปุ๊บก็จะได้ลูกกวาด Halloween ขึ้นมาเลย นี่นะคะ ก็เก็บเก็บเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อมาแลกของต่างๆ แลกของรางวัลต่างๆนะคะ ใน อ่า ปุ่มฟักทองตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีอะไรหลากหลายมากเลยเกี่ยวกับ Halloween ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ อัญมณี เครื่องประดับต่างๆนะ เออ น่าเล่น จะต้องเล่นให้ได้เลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมี ป่า พักผ่อนกับที่ตกปลามาแล้ว แล้วก็มีโคมไฟเรียกบอลลูนนะคะ ก็คือเรียกบอลลูนเงิน เมื่อกี้นี้คุ้งคุ้งคุ้งอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็กวนกวนซุปไป มีแพนด้าแอบแฝงมา นี่ แพนด้าแอบแฝงมา นี่ ยุ่งอะไรกับเรา เรากำลังทำปั่นน้ำอยู่นะ เนี่ย กวนซุปอยู่ น้องเหมือนมีหน้ามาเลย นี่นะครับ เหมือนเป็นตำรวจ กำลัง ขัดโอ้นี่ไง ฟ้าผ่ามันเลย โอ้ ซับแครอทมันจนเหนื่อยแล้วนะ อันนี้ก็คือที่ตกปลานะคะ เป็น อ่า ตกปลาเพื่อเอาไปให้อาหารน้อง บอกเลยว่าเงินที่ได้มาโห หายากมาก นี่ปลากินเหยื่อแล้ว ดึงขึ้นมาเลย นี่ ได้มาแล้ว โอ้ บอลลูน ข้ามาแล้วนะ ถ้าหนู โอ๊ย โอ๊ย จะหลุดแล้ว โอ๊ย ใกล้จะหลุดแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ลงแล้ว วิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้ นี่ค่ะ อัปเกรด เราก็อัปเกรดพวกนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อ ทำเงิน อัปเกรดนะคะ ตรงนี้ก็ ตรงป้ายตรงนี้ก็คือ เลเวลที่เขาอัปเกรดมันค่ะ อัปเกรดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ อ่า เพิ่มเงินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย กว่าจะสิบ อี อะมันนานมากเลยทุกคน กว่าเราจะได้ปอกลูกโอ๊กอะ ยังไม่ได้เลย แล้วเนี่ยค่ะ ก็มันจะมีเปลี่ยนให้ ให้เปลี่ยนทีมด้วย ก็คือเป็นทีมป่าหิมะกับ ป่าไม้ นี่นะคะ ให้อาหารแมว เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องแมว แฮมมูจิดีกว่า อืม ขอบคุณนะ ยำยำยำ ยำยำอร่อยมากเลย แล้วถ้าเกิดเรา ทำเต็มทั้งหมดหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะมีการให้ซื้อขยายป่าเพิ่มนั่นเอง ขยายหมู่บ้านกวนซุปไปเรื่อยๆ นี่ ก็อย่าลืมมารับรางวัลอะไรต่างๆด้วยนะ เป็น quest และนี่ก็คือการอัปเดตนะคะ ในเรื่องในวัน Halloween นะคะ จะมีการจัดอีเวนต์ขึ้นมา สำหรับใครที่ชอบหรืออยากเล่นนะคะ ก็สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้เลยนะคะ เกมสนุกและน่ารักมากๆเลย นี่เราก็ติดมานานมากแล้วนะคะ ดูน้องๆทำ <laughs> ดูใช้แรงงานน้องแมว เนาะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย